สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาชม ไม้ด่างนะคะ ไม้ด่าง ไม้ด่างก็จะมีต้น เบอร์เบิลมาร์ก นะคะ เบอร์เบิลมาร์กนี่ใบนี้สวยงามมากนะคะ แต่ว่าขอบใบนะคะ มันจะไม่ไหม้เพราะว่ารู้สึกว่าหน้าหนาวอากาศมันก็จะแบบหนาวๆร้อนๆนะคะ แล้วก็จะมี ต้นเงินไหลมาด่างขาว นี่ ก็จะเลื้อยทำเป็นไม้เลื้อยนะคะ แล้วก็จะอยู่ติดกำแพงให้มันเลื้อยไปเรื่อย นะคะแต่ว่าเป็นบางใบที่มันไหม้นะคะ ท่าทางมันน่าจะร้อนมาก นะคะ แล้วก็จะมีต้นนี่ นี่ก็จะเริ่มเลื้อยไปเรื่อยนะคะ เงินไหลมาด่างขาว เป็นไม้เลื้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นอิพินะคะ ต้นอิพิ นี่ คล้ายๆอัลโบนะคะ ใบสวยงามมากๆเลยนะคะ ใบสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราก็จะ มา ทำจำนวนต้นอิพิด่างขาวกัน แต่เสียดายใบนี้นะคะ เสียดายใบนี้มากๆเลย ใบมันไหม้นะคะ นี่เราอุตส่าห์ใช้สแลน ขึงแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไหม้เหมือนเดิม นะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาทำจำนวนกัน นี่เราจะมาตัดต้นนี้นะคะ นี่ตัดต้นนี้ใบนี้สวย แต่ว่าบางใบก็จะไหม้บ้าง นี่นี่ใบนี้สวยมากๆ นี่ใบนี้สวยมากๆเลย นี่ เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นข้อๆนะคะ เพื่อจะเอาไปเอาไปชำทำจำนวนกัน นี่ อันนี้ เดี๋ยวเราจะตัดตรงข้อนี้เลยนะคะ อันนี้ให้มันเลื้อย นี่ เราจะตัดตรงข้อนี้ ตรงข้อนะคะ ให้มันมีรากติด ตัดระหว่างข้อ อืม ได้แล้วนะคะ ปึ๊บ อืม มีต้น มี